ก็คือทำงานร้านสปาก่อน สปาอย่างเดียว แล้วรับงานรับจ็อบในร้านสปา วันนี้ แล้วเราจะแล้วก็ค่อยไปนู่นเข้าไปถ้าอายุเยอะหน่อยก็เข้าค่อยเข้านู่นค่อยเข้าอาบอบนวด เป็นอย่างนั้น แพร่ น่าน ถ้าเป็นสายนู้นก็ไปแยกตรงที่สระบุรี ไม่ใช่สระบุรีโคราช ไปทางโคราชชัยภูมิบุรีรัมย์ฝั่งนู้น ไปทางอีสานถ้าตรงไปก็ไป สระบุรีเพชรบูรณ์หล่มสักหล่มเก่าขึ้นทางเมืองเลย เพชรบูรณ์ก็ได้ มันไม่ใช่เพชรบูรณ์ชัยภูมิก็ได้ ไปทางอุตรดิตถ์พิษณุโลกก็ได้ เส้นที่ง่ายที่สุดคือเส้นใต้
เส้นเดียวมีเส้นเดียว
ภาคใต้เส้นเดียว ยาวเลย
อืม
แล้วมันจะมีเส้นหนึ่งคู่ขนานกัน เส้นเลียบทะเลกับเส้นคู่ขนานเนี่ยมันจะเลียบคู่กันไปอย่างนี้เลย
อืม
ทั้งเส้น
อืม
ที่ใต้วิ่งง่าย ไล่ก็ไล่ได้เลยภาคใต้ ชุมพร ชุมพรสุราษฎร์ ชุมพรสุราษฎร์ระนอง ระนองไปสายนู้น กระบี่พังงา ภูเก็ตสตูลตรังฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็จะเป็นสุราษฎร์นคร สุราษฎร์นครพัทลุง พัทลุง ลงไปก็คือสงขลา ลงไปก็สงขลาสงขลาเสร็จปัตตานียะลานรา ฝั่งนี้ก็วิ่งสองสาย เวลาซ่อมรถก็วิ่งสองสายฝั่งนี้ก็ อีสานก็วิ่งสองสายเหนือก็สองสายเหมือนกัน ภาคตะวันออกก็สองสาย คู่ขนานสองสายหมดเลย นี่ไงกล้องเยอะ ทั้งหมดเนี่ยกล้อง สะพานลอย